กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma Musume Pretty Derby โดยคลิปนี้ครับ เราจะมาสรุปสิ่งที่ต้องทำใน หนึ่ง วันนะครับผมของเกม Uma Musume มีอะไรที่เราต้องทำบ้างนะครับ คลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันนะ ว่าแล้วก็ป่ะเริ่มกันเลยครับ โดยอย่างแรกครับก็ขอเริ่มต้นจากพื้นฐานก่อนก็คือในส่วนของ mission ประจำวันนะครับผมนะ mission ประจำวันทำแล้วได้อะไรครับผมได้เพชรนะครับนะซึ่งต้องบอกว่าหากเราทำครบครับเราจะได้เวทเพชรเวลา ห้าสิบ เม็ดต่อวันนะครับนะซึ่งถือว่ามันก็ช่วยได้ดีถึงระดับหนึ่งนะอ่ะนะครับนะมีอะไรต้องทำบ้างครับผมมาเริ่มกันเลยครับ โดยอย่างแรกครับผมก็ต้องเข้ามาในส่วนของโหมดฝึกม้านะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมในส่วนของโหมดฝึกม้าเนี่ยเราก็จะเข้ามานะครับผมในส่วนของการเข้าเล่นในส่วนของฝึกม้าทั่วไปนะอ่า อ่านะครับผมนะ ก็แน่นอนครับผมว่าจะฝึกม้าตัวไหนก็ได้นะและเช่นเดียวกันครับผมเราต้องจบในส่วนของโหมดเดบิวต์นะครับนะซึ่งในส่วนของการฝึกม้านะครับผมนะมันจะมี mission หนึ่งครับผมที่ให้เราแข่งขันครับผมม้าอย่างน้อยหนึ่งครั้งซึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของโหมด debut mode ครับอันนี้อันนึงก็คือต้องให้จบในส่วนของการฝึกม้า จบตรงส่วนนี้นี่คือหมายถึงว่าจบโดยสมบูรณ์เลยนะ อย่างเช่นอ่าจบเช่นหมดไปเลยครับผมหรือไม่ก็จบเฮนะครับผมก็คือเล่นแล้วม้าแตกครับผมนะ แต่ม้าแตกตรงส่วนนี้หมายถึงว่าเราพลาดนะครับผมนะก็คือ game over นะครับผมนะจะไม่นับครับผมในส่วนของการกดยอมแพ้หรือการกดออกนะครับนะตรงส่วนนี้นะก็คือเราต้องเล่นและให้มัน game over โดยธรรมชาตินะครับนะหรือไม่ก็เล่นให้จบในส่วนของโหมดนั้นไปเลยนะดังนั้นในส่วนของโหมดฝึกม้าครับผมเราจะสามารถเคลียร์ได้ถึงสอง mission ในโหมดนี้กันนะ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้คือในส่วนของโหมดฝึกม้านะ อืมจะผ่านเคลียร์สองโหมดนะครับนะต่อไปครับผมก็เป็นในส่วนของตัว Daily Race นะครับนะในส่วนของ Daily Race ครับผมจะมี quest ให้เราทำนะครับผมอย่างแรกก็คือการแข่งขันเป็นทีมนะครับนะซึ่งการเป็นทีมเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของทีมม้าของผมของเราที่เซตอยู่นะให้ทำการแข่งขันแล้วไม่จำเป็นต้องเซตในส่วนของทุกทีมก็ได้ครับผมให้เต็มสามนะขอแค่มีทีมละหนึ่งตัวก็ได้เช่นเดียวกัน เมื่อเราทำการเคลียร์นะครับผมนะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเข้าทำการแข่งขันและจะใช้แต้มในส่วนของแต้ม อาร์ พี ด้านขวาบนนะครับผมในการลงแต่ละรอบ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดแต้มไม่มีครับผมเราก็สามารถกดเติมพลังงานได้ หรือจะร้อยมันฟื้นเองธรรมดาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะ อ่ะต่อมาครับผมในส่วนของตัว Daily Race นะครับผมนะโดยจะเป็นในส่วนของโหมดที่หาในส่วนของทรัพยากรต่างๆครับนะก็จะมีให้เราแข่งครับผมวันละสามครั้งนะครับผมตามตั๋วด้านขวาบนตรงส่วนนี้ บางครั้งก็มีกิจกรรมครับนะที่สามารถทำให้เราลงได้มากกว่าสามครั้งก็มีเช่นเดียวกัน ในส่วนของโหมดตรงส่วนนี้เราจะสามารถหาทรัพยากรได้สองชนิดก็คือหาเงินนะครับผมกับหาแต้ม เอส พี นะครับนะซึ่งแต้ม เอส พี ตรงส่วนนี้จะใช้ในการอัพ support card แต่มันก็ต้องใช้เงินในการอัพอยู่ดี สุดท้ายแล้วก็คือต้องใช้ทั้งคู่ครับนะแล้วก็บริหารใช้ทรัพยากรเอาเองนะ เพราะว่ามันใช้เยอะทั้งคู่เลยอือฮึ อ่ะโอเคนะครับในส่วนของ Daily Race ครับ ต่อไปครับผมนั่นก็คือโหมดกิลนะครับผมนะในส่วนของโหมดกิลครับผมหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นการให้เข้ามาครับผมนะส่งของรับของครับผมในส่วนของเพื่อนๆต่างๆที่อยู่ในกิลนะโดยหลักๆครับนะเราจะทำการกดไปนะครับผมแล้วก็ทำการเลือกไอเทมที่ต้องการครับผมแล้วก็ทำการหาของนะครับผมขอให้คนในกิลครับผมส่งของมาให้เรานะครับผมนะอ่ะแน่นอนว่าเราก็สามารถหาคนครับผมที่เขาเซตให้เราหาของให้เขาเช่นเดียวกันนะก็เป็นการส่งของส่งกันไปส่งกันมาครับซึ่งทั้งส่งผู้ส่งและผู้รับนะครับผมนะจะได้ในส่วนของแต้มมิตรภาพด้วยซึ่งเอาไปซื้อของในร้านค้าต่างๆได้ อ่ะโอเคนะครับตามนี้นะครับนะในส่วนของโหมดการอ่ากิลนะครับนะ อ่ะหากเราทำครบทุกอย่างครับผมนะเราก็จะเคลียร์ในส่วนของ mission ประจำวันเรียบร้อยครับผมเราก็จะได้ในส่วนของเพชรนะครับผมทั้งหมดห้าสิบเพชรในเรื่องของการเคลียร์ต่างๆตามนี้เลยนะ อ่ะโอเคนะครับนะ อ่ะครบละหลักๆอันนี้คือในส่วนของ quest รายวันนะครับมันมีรายละเอียดอย่างอื่นตามมาด้วยก็คือในส่วนของร้านค้าครับผมของคุณทัศนะนะครับในส่วนของร้านค้าของคุณทัศนะนะครับผมนะมันก็จะมีของสินค้ามาขายให้เรานะครับนะซึ่งวันหนึ่งก็จะสามารถโผล่มาทั้งหมดสามครั้งนะครับนะตรงส่วนนี้เราก็จะมาหาคงหาของต่างๆนะโดยเราก็หลักๆก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเศษตัวละครนะครับผมนะเศษตัวละครเอ้ยนะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของพวกนาฬิกาต่างๆหรืออาจจะเป็นพวกทรัพยากรต่างๆนะครับนะซึ่งแน่นอนก็ต้องใช้เงินซื้อนะเราก็ต้องดูเอาแหละว่าเราอยากได้ของอะไรบ้างอันไหนไม่ต้องการครับผมเราก็สามารถกดข้ามไปแล้วก็เข้ามาซื้อใหม่ได้นะช่วงตอนเกมเปิดครับผมนะมันจะสามารถมาเป็นทีชั้นทีละครั้งครับผมมันจะโผล่มาทั้งหมดสามครั้งแต่ตอนนี้ตัวเกมของเซิร์ฟ Japan ครับผมเขามีการอัปเดตแล้วก็คือสามล้านแม่งโผล่มาทีเดียวครบเลยนะ อ่ะตามนี้ไปนะครับผมในส่วนของร้านค้าของคุณทัศนะครับนะในส่วนของการเรียกร้านค้าของคุณทัศนะก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมให้เราทำการแข่งขันฝึกม้านะครับผมเดี๋ยวน้องแกก็โผล่มาเองตามเรื่อยๆนะ ประมาณสิบนาทีโผล่ครั้งอ่ะประมาณนี้นะครับ ในช่วงของเกมเปิดแรกๆนะ
疲れた
หลังๆนี่ก็จะสามารถสต็อกได้เลยไม่มีต้องรอในส่วนของเวลาแล้ว
の激丸。
อ่ะโอเคนะครับอันนี้คือในส่วนของอ่าสิ่งต้องทำนะครับผมนะต่อไปครับผมมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะหลักๆแล้วก็คือจะเป็นในเรื่องของการเคลียร์อีเวนต์ต่างๆอันนี้ถือว่าสำคัญมากเพราะว่าเกมม้าครับผมมันจะมีอีเวนต์ต่างๆที่โผล่ขึ้นมาเราสามารถครับผมตรวจสอบได้จากขวาบนที่ในส่วนของตัวไอคอนนะครับผม ยู ไอ ที่มีการวิ่งไปวิ่งมาทีนี้เราพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะมีพวกอีเวนต์อย่างเช่นการเลือกม้านะครับผมย่อยม้าต่างๆอันนี้ก็มีเหมือนกันนะก็เลือกเอาว่าอยากจะเอาม้าตัวไหนครับผมไปย่อยนะครับผมนะก็เลือกเอาแล้วก็ย่อยทิ้งไปนะ อันนี้เป็นในส่วนของอีเวนต์บางส่วนนะครับผมที่เราจะแนะนำนะ อืม อ่ะโอเคนะครับ เนี่ยก็ตัดสินใจครับผมเลือกไปนะ
殿堂入りウマ娘の移籍。
ในส่วนของตัวอีเวนต์ครับผมถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับเกม
姉ちゃんと商店街を歩いてると、
Uma Musume เลยก็ว่าได้เพราะว่ามันจะมีให้เราทำหลายอย่างมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแชมเปี้ยนต่างๆนะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของพวกอีเวนต์กิจกรรมต่างๆเพราะว่ามันจะมีพวกโครงพวกของต่างๆให้เรามาซึ่งแน่นอนครับผมว่าสายฟรีไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลย
この人から声をかけられるんですよ。人気者め。
อ่ะโอเคนะครับหลักๆครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะอย่างที่บอกไปครับผมนะอีเวนต์ในส่วนของ
いつものぬいぐるみは可愛くて大好きなんですけど、
Uma Musume ครับผมค่อนข้างจะถือว่ามีน้อยเพราะว่าตัวเกมครับพยายามจะให้พวกเราครับผมไปจบที่ในเรื่องของการฝึกม้านะครับผมกับการแข่งขันม้ามากกว่าดังนั้นครับผมนะตัวเกมก็เลยไม่ค่อยมีส่วนของ
こんなレベル
mission ที่ยุ่งยากมากมายครับส่วนใหญ่ก็ให้เราไปฝึกม้าแข่งขันม้าและก็ทำในส่วนของอีเวนต์กิจกรรมต่างๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ
まあまあポンポン。
อ่ะโอเคครับก็สรุปเพียงเท่านี้ก็หากชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด
お知らせがありますよ。
subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ
私は何もかもが普通ですけど、トレーナーと出会えた強運だけは特別だと思うんですよね。ひひ。